โอเคนะครับ วันนี้เราบริษัทสีโกเซ็นนะครับ มาแบ่งปันความรู้ที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่โรงแรม เมืองลิกอร์นะครับ ก็เมื่อวานนี้เราเดินทางมานะครับ มาถึงนี่ก็ประมาณสัก 4-5 โมงเย็นนะครับ แล้วก็มาจัดเตรียมสินค้านะครับ เพื่อจะแบ่งปันความรู้วันนี้นะครับ วันนี้ความรู้ดีๆนะครับ มีแบ่งปัน พี่ๆ เพื่อนๆชาวเสริมสวย จังหวัดนครศรีธรรมราชแน่นอนครับ เจอกันนะครับ ตัวนี้มีส่วนผสมของเคราติน ตัวนี้เข้มข้น สารได250 300 400เนี่ยเข้มข้น อาจารย์ชอบใช้ตัวเนี้ยเซ็ตผมดัด เซ็ตผมดัด ดีมาก ตระกูลเพกทั้งหลายคือเป็นตัวเชื่อมแกนทำให้ผมแข็งขึ้น ผมที่เปื่อยๆย้วยๆจะแข็งขึ้น แต่ถ้าคุณผสมน้ำหรือคุณแช่ไว้หมักไว้เฉยๆถ้าคุณไม่รูด นะครับ ไอ้ที่มันเป็นหนวดตั๊กแตนมันก็จะไม่ชี้มันก็จะไม่ยืดอย่างนี้ หลับตาหลับตาด้วยอย่าขี้โกง
สองใบเลยเหรอ
ไปเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวก่อน
เอาไม่ใช่ก็จัดเลยเลยกันห้างหมดเลย
3 2 1
กับข้าวอร่อยมากภาคใต้ นะครับ ลูกค้าน่ารักทุกท่านนะครับเป็นไม้เกี้ยงปั๊บเลยกับข้าวนะครับ อร่อย จริงๆจริงๆตั้งใจอ่ะ จะหากิ๊กที่นี่ทั้ง3คนเพราะว่าอาหารใต้นี่อร่อยมาก นะครับอย่างนี้เลยสุดยอดเลยนะครับก็ นี่ป้า นี่อันนี้คุณแม่นะครับนี่คุณแม่ คุณแม่นะครับ คุณแม่ที่รักมากนี่อันนี้กำลังจะคลอดนะครับเนี่ย
เออถ้าก็จริงเลยก็ห่าน
เห็นไหมครับโอ้กับข้าวนี่อร่อยทุกท่านเลย
อร่อยอร่อย
นะครับอร่อย ได้ครับเดี๋ยวผมไปทานตรงโน้นนะครับ